ในกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการแถลงตัวเลขเมื่อไรแต่ว่านะครับในจำนวนผู้เสียชีวิตกองไฟเราเนี่ย13 รายแล้วนะครับบาดเจ็บ49 รายนะครับโดยนั่นแหละครับก็ทางด้านของ โรงพยาบาลแนวชายแดนเนี่ยต้องปิดนะครับถึง 11 เองนะ
ค่ะ
โดยจากเหตุการณ์การสู้รบเนี่ยตอนนี้นะครับข้อมูลนะ27 กรกฎาคมเมื่อไรแต่ว่าเนี่ยผู้เสียชีวิตเราเนี่ย13 รายนะครับบาดเจ็บนะครับหน้าที่19 รายแบ่งเป็นสาหัสเนี่ย11 รายปานกลาง12 รายเล็กน้อย11 รายแอดมิดอยู่15 รายนะครับกลับบ้านแล้ว8 รายแล้วก็ต้องปิด19 แห่งนะครับนะ19 แห่งเนี่ย
สถานพยาบาลนะที่ว่าต้องปิดเนี่ย19แห่งค่ะก็คือมีการปิดชั่วคราว11แห่งแล้วก็มีปิดเพิ่มอีก4แห่งปิดบางส่วน8แห่งนะคะแล้วก็มีเพิ่มมาอีกนึงนะก็คือโรงพยาบาลละห้านทรายนั่นเองค่ะ
สถานพยาบาลนะครับ ครับ ครับก็เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะครับนะเวลาเกิดการสู้รบกันแล้วก็ไปทำลายเรื่องของสถานพยาบาลนะครับกับครั้งนี้แหละที่กัมพูชาก็ทำซึ่งทั่วโลกก็ยอมรับกันไม่ได้นะครับตามที่เราเห็นสื่อจากหลายๆประเทศครับ
อืม ค่ะ อืม